ตู้ต้องอยู่ทางด้านนี้แหละ เจอตัวตึงเลยวะ โอเค มันน่าจะใช้ไฟ
First ones,
สวดมนต์
hear our
เข้ามา ไอ้หนู โทเทมไม่เล่นโทเทมไม่เล่น โทเทมไม่เล่นแล้วตำมึนมึนใช่ไหมมึงอ่ะมึนแล้วใช่ไหมมึน โทเทมไม่เล่น มึนเหรอมึนมึนทุบไป2 ดอก มานาหมดครั้งแรกไหม
I can't yet.
ชน ชนอีกคนเมืองชนรู้จักเปล่า เจ็บ ตี ตี ชน ได้แล้วมันนั่นแล้วมันเสแล้วชนต่อ
Is nothing sacred anymore.